เขาข้อหักมันเทศบาท
ตอนใครเป็นโสดล่ะคือบ่ดังไปแล้วอ้าว
ใครเป็นโสดยกมือขึ้นอ้าว
<laughs>
อุ้ยเจ้าก็ว่าไปชัวที่คอย
ใครเคยมีผัวยกมือขึ้น
โอ้ยมีทุกคน
โอ้ยข่อยละเมื่อย
พี่แม่กับพาเราไปชัวที่เนาะ
เอาก็เคยมีผัวตัว บ่เคยมีแนวใดจะมีลูก
เอาเพ่ข่อยเงียบแล้วบัดนี้เบิดแรงเบิดเหี่ยวเราเด้อบัดนี้
โอ้ยนั่นแหละผู้ใดบางมวนคือบ่ไปเข้า บาร์พุ่น
เกี่ยวไรวันในเบิ่งแน่เกี่ยวอันนั้นเมาให้เบิ่งแน่พ่อ เกี่ยวไรวันในพ่อเอ้ย แล้วก็เกี่ยวอันนั้น เกี่ยวอะไรนะเกี่ยวงานเหมาด้วยเด้อ งานเหมาเฮ็ดจังไหนล่ะ เฮ็ดเร็วๆหน่อย
ข้อยไปเห็นเขาเกี่ยวข้อยบ่ได้เคยเอาค่าจ้างจักเทื่อใจอ่อนเฮ็ดบาป ลงไปซอยโลด
เบนบอกเขาเฮ็ดในคลิปอะไรวันทำยังไงเขาบอกให้ TikTok เลย งานเหมาทำยังไงเขาบอกเขาก็เฮ็ดเร็วๆ
บ่ บ่
เออ
งานรายวันนี่เกี่ยวในนี่บ่
งานรายวันก็เก็บแต่ละเส้นสองเส้นงานเหมาก็ตึมเบาตึมเอาตึมเอา
นี่บ่ <laughs>
โอ้ยน้อง FC เลย
โอ้เดี๋ยวสิถ่ายก่อนบาดนี้ก่อน
โอ้
อ้าว
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
งาน
แบดเบิดพี่น้อง
มันงานเมาบ่หรืองานเนี่ยก็
แบตเบิดเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนแป๊บนึง
รายวัน
ใครอยากเห็นน้ำตกก็มาทางนี้เด้อ
โอ้ยเสียดายเจ็บมันสิเบิดเข้าเกี่ยวล่ะนี่บ่ได้ญาติ
เออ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  นิกกี้ มีส่วนร่วมทุกเรื่องเลย มาหาหยังนั่นเขาหมดเบิดหรอ
เดือนพฤศจิกาปีหน้าพุ่นละบัดนี้ได้เกี่ยว
นิกกี้เขาหมดเบิดหรอได้ลูก
นิกกี้มันเฮ็ดเบิดนั่นแหละ
มันอยากเกี่ยวเขาซอย
มันหาสีให้ มันหาปลาให้
มันหุงเบิดแล้วนิกกี้เอ้ยมันพ่อหักเบิดแล้ว
ตัวมาเอาไปทอดเบิดแล้วพัดยังมาหาปลาอยู่บ่
เออ
หาปลาขวัญก็เด้อ
เด็กหญิงดาดา
แม่ดาเจ้าเด้อเจ้าเด้อนี่
หน้าเธออยู่ใกล้จังเลย
แม่ดา เฮียแล้ว
เทเฮียเราเด้อพี่น้องเอ้ย
สายยานี่เด้อ ก่อนจะตรงนี้หน่อย โอ้ยแม่ดาน่ะกินดิบแล้ว
เกี่ยวจะหน้าพ่อเกี่ยวย้อนย้อน ใครไม่เกี่ยวเกี่ยวจะบาดมือ
ยา เล โยนเลโยนยาเล
เฮ้ย ห่อนคักห่อนแม่คอยกันน้ำตกออกพับพับพับอยู่ น้ำตกสาริกามาเร็วนะคะตอนนี้น้ำตกสาริกามานะคะตกมาเองเลยนะคะตอนนี้นะคะ
มันเกี่ยวหูดังมึงเด้อบักปีแก้ว ไม่รับรองนะ ดัง
น้ำตกเอราวัณมาเองค่ะ ตอนนี้น้ำตกเอราวัณนะคะ ตอนนี้น้ำตกเอราวัณเย็นมาก
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้าเร็ว
เดี๋ยวชาร์จแบตด้วย
จะได้ข้ามมาฝั่งนี้
น้ำตกเอราวัณจังหวัดปราการเด้อพี่น้องเอ้ย ใครไม่เคยไปข่อยสิพาไปเที่ยวเด้อข่อยไปหลายเทื่อแล้ว
ไปบ่ได้ไปจักเทื่อ
เออ น้ำตกประเทศลาวก็ไปเที่ยวมาแล้วเด้อ น้ำตกประเทศลาวที่เป็นเส้นๆ กูงูน่ะ ไปเบิ่งไปเที่ยวมาแล้ว
เด้อ มาเที่ยว
นะ เขาเรียกน้ำตกอะไรนะ ที่ประเทศลาวยายไปเที่ยวมาแล้ว ที่มันเป็นเส้นลงมาจากภูเขา
จากน้ำตกน้ำงึมบ่
ฮะ มันเป็นเส้นเล็กๆ นะพ่อ มันจะยาวนะ น้ำตกที่ประเทศลาวอะ ไปเที่ยวมาแล้ว โอ้ย น้ำตกข่อยหลายกว่าน้ำตกเอราวัณอีก น้ำตกข่อยหลายกว่าเด้อพี่น้องเอ้ย มันเจ็บตามเด้อบัดที่นี่ มันเหี่ย
คนนี่หยังคือมาเบิ่งข่อยหลายแท้นี่
โอ้ย
เจ้าก็ได้
เจ้าคือให้เพิ่นไปเบิ่งเจ้าหลายแท้ ไปเบิ่งข่อยแน่ ผู้ใดอยู่อ่านช่องพ่อพื้นกะมาช่องยายสมรแน่
อ้าว เขาให้ไลฟ์สดอยู่บ่
เอากะไลฟ์อยู่ตัวน้อนี่
คลิป
ผู้ใดอยู่ช่องพ่อพื้นกะมานี่แน่เด้อ มีอยู่ 30 คนนี่ พี่พ่อพื้นเทมาพี่แน่
ข่อยแฮงถ่ายคลิประยะยาวเลย ข่อยบ่สน
โอ้ย มื้อนี้คือหายใจเมื่อยแฮงแท้เนาะ บ่ได้กินกาแฟมาเด้อ ข่อยย้าน